ครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว LINEเกมเศรษฐีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มีอีเวนต์เข้ามาใหม่อีกแล้วนะฮะวันที่ 19 สิงหานะฮะ มีอีเวนต์ การ์ดตัวละครนะครับเข้ามาใหม่นะครับ ยำ skill อีกแล้ว ดูกันฮะว่าเป็นตัวอะไร อีโวนาโอมิว่าซัน มาดูวิธีการตามหาก่อนนะฮะเดี๋ยว skill ค่อยไปดูกันอีกทีนึงนะฮะ มีที่เข้ามามี EVO นาโอมินะฮะมี EVO ไวเรนนะฮะแล้วก็มี EVO มโนราชุดแต่งงานนะฮะมี EVO พระสุทนชุดแต่งงาน รู้วิธีการตามหาฮะ A บวกตัว L นะฮะ2ชิ้นนะครับแล้วก็มี A บวก หัวใจอ่ะ0อ๋อมันอ่านว่า love L O V E อ่ะ โอเค A บวก O นะฮะ ตรงหัวใจนะครับ2ชิ้นแล้วก็มี A บวก V นะฮะ2ชิ้น แล้วก็มี A บวก E นะฮะ2ชิ้นก็จะมาแลกเป็น ตัว S นะครับเป็นนาโอมิ มีความสุขว่าสั้น ส่วนตัวละครที่สะสม ถ้าเป็นพระสุทนเนี่ยใช้ S 4ชิ้นนะครับ มโนราชุดแต่งงานก็4ชิ้นนะครับ แล้วก็ EVO ไวเรนฮะ4ชิ้นแล้วก็มี EVO นาโอมิโอเคฮะเดี๋ยวมา skill กันฮะ นาโอมิรู้สึกว่าใช้5ชิ้นนะฮะตัวเดียว5ชิ้น skill นะฮะเมื่อก่อสร้าง3หลังนะครับโอกาส 66% ย้ายไปยังจุดสตาร์ทอ้าวนี่มัน skill ไอ้นี่นี่หว่า เลดมอนนะฮะเลดมอนหลังจากนั้นโอกาส 60% สร้าง landmark เพิ่ม เอ้ยมันจะเหมือน skill ไอ้ อะไรวะจำไม่ได้ที่มันย้ายอ่ะคล้ายๆไอ้ ลูเบลมันคล้ายๆลูเบลมันมีตัวหนึ่งอ่ะ โกลเด้นไมอาเอ้ยไมอาไอตัวไมอาน่ะ เออใช่ skill ตัวนั้นเลยนะฮะ แล้วก็อัปเกรดสูงสุดหลัง2 turn ครับจะเติบโตลดลง 50% เป็น 30% นี่แหละไอ้ skill ไอ้ เลดมอนนั่นแหละนะครับส่วน skill ที่2ครับเมื่อก่อสร้างโอกาส 45% ย้ายไปยังพื้นที่ว่างแบบซุ่มนะครับเมื่อตก landmark ฝ่ายตรงข้ามโอกาส 80% ยกเว้นค่าผ่านทางหลังจากนั้นทาสี2 turn แล้วก็มีโอกาส 80% ป้องกัน skill บังคับย้ายและ skill จับ 2 ครั้ง เปิดโอลิมปิก ไม่มีแล้ว เปลี่ยน skill เลย เป็นสายวิกไปเลยฮะ ปวดหัวเลย โอเคฮะ แนะนำว่าควรข้ามนะครับ อีเวนต์นี้ควรข้าม เดี๋ยวมันจะมีการ์ดตัวละครประจำเดือนมาแน่นอนนะฮะ ข้ามไปเลยฮะ อีเวนต์นี้ อ่ะ มาดู อีก กิจกรรมหนึ่งฮะ อีเวนต์พิเศษนะครับ รวบรวมตัวละครคู่ แล้วลองรับเพชรดูสิ ไม่ลองอ่ะ เสียกี่หมื่นอะกว่าจะได้เนี่ย2ตัวแล้วมารับไอ้เพชรแค่500เนี่ย ไม่ลองครับผม ไม่ลองนะฮะ มีอีโวนาโอมินะครับ ถ้าปิดนาโอมิมาแล้วก็มีอีโวไว้เรียนนะครับ จะรับเพชร500เพชรนะครับ ส่วน ตัวข้างล่างจะเป็นถ้ารับ ตัวอีโวมโนรานะครับ ชุดแต่งงานแล้วก็มีอีโวพระสุทนในชุดแต่งงานก็รับไปเลย200เพชร โอ้โห โคตรคุ้มกันเลยทีเดียว บักแซด คิดได้แค่นี้ฮะ สรุปแนะนำให้ข้ามนะครับ ส่วนอันนี้นะฮะ มี อีเวนต์ login พิเศษนะครับ รับตัวการ์ดนะฮะ การ์ดช็อกโกแลตนะครับ เมื่อครบ5ชิ้นเนี่ยจะได้รับ ลูกบาศก์เพชร 300 ถึง 1,000 นะฮะ ก็แนะนำให้สะสมให้ถึง5นะครับ อย่าไปแลกตัวข้างล่างนะ ตัวที่มี สะสม1อันเนี่ยคือหายไปนะครับเนี่ยแลกแล้ววัตถุดิบจะหายไปนะฮะ โอเค ส่วนกิจกรรมการเล่นก็เหมือนเดิม 1 ครั้ง 2 ครั้ง 5 ครั้งใช่ไหม 3 ครั้ง 5 ครั้ง แล้วก็ LINE Tourism Triple เหมือนเดิมครับ ประมาณนี้ไม่มีอะไรเลย ข้าม อีเวนต์จี้ที่แล้วผมว่าดี อีเวนต์นี้มาเหมือนให้พักเพชรก่อนนะฮะ ใครที่ มีเพชรน้อยนะ พักเพชรไปก่อน มีอะไรเนี่ย รางวัลชดเชยปัญหาอีโวนาโอมิ ใช่ต้องชดเชยฮะ เพราะว่ารู้สึกว่ามีปัญหาเรื่องของ การ์ดตัวละครตอนแรกนะครับ เปิดมามันได้ไอตัวมังกรสีทองเฉยเลยงงเลย มันเป็นอีเวนต์ไอ เอเดบอสอะ บ้าบอจริงเลย GM รีบไปไหนวะเนี่ย มันเอ้ย นะก็มีชดเชยนี่ฮะ ตัวแปรรูปแม่นยำอ่ะรับไปก่อนฮะ1ชิ้นแล้วก็มี เพชร300นะฮะ โอเค มึงให้สัก1,000ได้ไหม ให้น้อยจังวะ อ่ะแพ็กการ์ดได้อะไร เปิดไปเลยฮะ อ๋อ มันได้5ชิ้นเลยเหรอ อ๋อ ได้ E หมดเลยฮะ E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  ส่วนอันนี้รางวัลเล่น1ครั้งช็อกโกแลตรับได้ยังเนี่ยโอเครับได้แล้ว รับได้เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวไปดูกันตรงนี้นะตรงนี้ฮะ เนี่ยอย่าไปกดรับเพชร30แน่นอนเอ้ย นะฮะ ไม่คุ้มนะเนี่ยสะสมให้ครบ5ก่อนแล้วค่อยมาแลกตัวนี้คุ้มกว่านะครับ ลูกบาศก์เพชร300ถึง 1,000 ก็300นั่นแหละนะแต่ก็มีลุ้นนะครับแต่ว่าถ้าให้เดาก็300นั่นแหละนะครับส่วนวิธีการตามหานะครับ มาในรูปแบบของ แพ็กการ์ดแพ็กการ์ดแพ็กการ์ดซุ่ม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 เอาโจทย์ไปไหนเนี่ย200นะฮะแพ็ก200ข้ามครับข้ามไม่ต้องคิดเยอะเลยข้ามฮะข้าม บอกเลยว่าข้ามนะฮะ ต้องคิดเยอะเลยเอาอะไรมาขายอย่างเนี้ย ไม่ขายอีกแล้ว หาเงินเลยหาเงินเลยโอกาสรับ Evo Naomi S บวกพุ่นแล้วเพิ่น คักขนาดไม่ทำครับข้ามเลยแนะนำข้ามเลยรอ ตัวประจำเดือนมาแน่นอนอ่ะอีกหนึ่งกิจกรรมครับมีอัปเดตใหม่มาอีกแล้วนะฮะ กิจกรรมสุขสันต์วันไหว้พระจันทร์มาช้ามากเลย ไปดูกันฮะ ล็อกอิน28วันนะเพชรลดลงนะฮะเหลือ500แล้วตอนนี้ ทีนี้เปลี่ยนแนวมาแล้วที่นี่ลูกบาศก์เพชร100ถึง 1,000 เนี่ยเสียวชิบเป่งเลยได้100แน่นอนเลยผมลดเลยตอนนี้ลดต้นทุนแล้วฮะ วันที่15ได้ลูกบาศก์เพชร300ถึง 1,000 300แน่นอน ไม่ต้องพูดถึงเลยโอ้โหลดต้นทุนเลยฮะวันที่22นะฮะลูกบาศก์เพชร500ถึง 1,000 500แน่นอนโอ้โหโคตรน้อยเลยว่ารอบนี้ เอาแล้วไง GM อ่ะเดี๋ยวผมรับไปเลยดีก็ได้ รับไปเลยฮะ500วันแรกนะ ประเดิมก่อน แค่เนี้ยโอ้โหกิจกรรมเอ้ย แสงสว่างก็ไม่มีอะไรเอามาดูเล่นแล้วก็ส่ง cover ฮะ รอบนี้ห่วยจริงๆฮะรอบนี้เล่น อีเวนต์เล่นแผนที่บ้านผีสิง10ครั้งได้พิเศษกล่องอัญมณีประกายผลึกนะฮะ แล้วก็มี20ครั้งเหมือนกัน โอ้เซ็งว่ะ30ครั้งแพ็กการ์ดตัวละคร top S อีกแล้ว โอ้ยไม่อยากอ่านเลยวะยิ่งอันนี้หนักเลยครับส่ง cover สีทองมึงเอามาทำไมแสงสว่างไม่ได้จำเป็น เอาพวกตัดการพวกไอ้คูณเมืองให้เพลง ป้องกันดีกว่านะอันนี้ไม่โอเคเลยไอ้รอบที่แล้วโอเค อันนั้นอุตส่าห์ชื่นชม GM นะว่าโอเคเลยรอบนี้มาแบบนี้โอ้โห แย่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  ไม่ผ่านไม่ผ่าน เดี๋ยวไปรับเพชรที่ login เมื่อสักครู่นะครับ โอเคฮะ โอ้ยแต่เพชรผม ครั้งที่แล้วนะครับมีอยู่ 113,000 เจอจี้เดียวไป 8,000 จุกเลย จะเก็บได้คืนไหมเนาะนี่ แต่ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับแนะนำให้ข้ามไปก่อนนะครับข้ามไปเลยนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับถ้าเพื่อนๆถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่อง Oen Channel ให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ทำคลิปดีๆคลิป สนุกๆให้เพื่อนๆได้ดูกัน ทุกครั้งเลยนะฮะ ใครมีอะไรแนะนำหรือคอมเมนต์สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม